ในส่วนของโน้ตเองคุณสามารถกดสร้างคู่มือการเรียนรู้ค่ะ ที่จะเขียนคำถามคำตอบจากเนื้อหาให้อัตโนมัติ เอาไว้เป็นแบบฝึกหัดให้ตัวเอง ว่าเข้าใจเรื่องนี้แค่ไหน รวมถึงสร้างคลังคำศัพท์ได้ด้วย คุณครูทั้งหลายจึงต้องฟังสิ่งนี้ให้เข้าใจ รวมไปถึงนักเรียนทั้งหลายถ้าคิดโจทย์ได้คุณก็ไม่แค่หาคำตอบคือคุณแตกฉานแล้วเด้อ สอง เอกสารสรุปค่ะ กดเพื่อสร้างสรุปแบบคลิกเดียวจบ รับจบทุกอย่าง ได้เนื้อหาที่ครอบคลุมทั้งหมด สาม คำถามที่ถามบ่อยหรือ เอฟ เอ คิว ก็คือจะสรุปประเด็นที่คนน่าจะแบบมีคำถามเยอะมาพร้อมคำตอบเลยทำไมรับจบขนาดนี้คะ จะไปสร้าง call center หรือเปล่าก็งงไปหมดเลยนะคะเนี่ย สี่ ไทม์ไลน์ค่ะ เรียบเรียงลำดับเรื่องราวให้เข้าใจง่าย เหมาะมากสำหรับเนื้อหาประเภทประวัติศาสตร์ หรือข้อมูลเยอะๆที่ บางทีบางคนไม่เรียนในนิเทศเนาะ บางคนแบบว่าข้อมูลเยอะมากแล้วเวลา research มาแบบตึมตึมตึมไป present หัวหน้าหัวหน้างงไปหมด ทำไมจัด paragraph แบบนี้ ทำไมเล่าเรื่องที่ควรจะเล่าทีหลังมาเล่าก่อนอะไรงงไปหมด ให้เขาช่วยจัดระเบียบความคิดได้ด้วย